เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Peak นะครับ เป็นเกมปีนเขานะครับ ซึ่งจะมีจุดมุ่งหมายไปที่สุดขอบโลกนะครับ เพื่อหาทางออกจากเกาะนะครับ สุดขอบโลกเลยเหรอ ไม่ใช่ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็วันนี้มากับพี่ปาล์มนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ อ่า
โอเค
นี่พาสปอร์ต ขอดูหน่อย อ๋อ แต่งหน้าได้ เอ้ยไปไม่ต้องไม่ต้องรู้เยอะ
เออเดี๋ยวมันใกล้มันก็
เราลุยอย่างเงี้ยแหละ เราลุยเท่าที่รู้
<laughs>
เอ้ยแมงกะพรุน อันนี้กินได้ปะอุ้ย
ไม่ไม่
มัน
มันจะติดพิษเอ้ยออกมาออกมาออกมา
มัน มัน มันลื่นเอาผมพี่ผมติดพิษไปเรียบร้อยแล้ว ข้างบนยิงได้ไหม
อย่ายิงเลยของนี้สำคัญมาก
อ่ะ อ่ะ
อ้าว
เออมันสามารถเก็บมาใช้ต่อได้ปะ อันนี้มันคือเม่นทะเลหรือมันเป็นหญ้าหรือมันคืออะไรอะ ถ้าโดนจะเจ็บปะ
เม่นเม่น โดนแล้วเจ็บติดพิษ
โอ้โอ้ติดพิษด้วยสรุปคือเม่นทะเล นั่นข้างหน้ามีควันแล้วโอ้ก็ไม่ยากนี่หว่าเกมนี้
เอ้ย
โอ้ยติดพิษโอ้ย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 ติดพิษ
ไอ้ไอ้ใบม่วงๆนี่อย่าไปโดน
โอ้ยใบม่วงแม่งติดพิษ เฮ้ยไอ้นี่คืออะไรน้อยนาขนาดใหญ่
ไอเนี่ยระเบิด
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ระเบิดเหรอ
มันคือระเบิดพิษอะถ้าโดนแล้วมันจะตุ้ม เป็นพิษเป็นวงกว้าง
โอ้ลื่นลื่น
มึงอย่าปีนตอนฝนตกดีรอก็ได้
อ๋อ เราต้องเลือกอะพี่ตรงนี้น่าจะใกล้สุด
ข้างบน ข้างบน
ฮึบ
ได้ด้วยเหรอวะ
อ้าวแย่แล้วพี่ไม่ได้โอ้ย
นี่ไงล่ะไอสัตว์
โอ้ยโอ
ตาย้ไหมตายไหม
ยเกือบตายอ๋อ
มามา
ติดพิษเออเฮ้อกิน
มา สลบไหมสลบไหม
ยังไม่สลบพี่ผมกินบลูเบอร์รี่ก่อน
เสียเลือดใช้นี่ดีกว่ามา อันนี้นี่นี่ถือถือ
อ่าแล้วติดพิษอะพี่ โอ้
อ่ะ
ยอดเยี่ยมพี่ แม่งเอ้ยหล่นลงมาโดนระเบิด
ไอไอม่วงม่วงนั่นเก็บ ได้
ตรงนี้ก็ระเบิดอุ้ยที่นี่ก็ระเบิด
อุ้ยเอา
ไอ้ที่มันมันซ่อนพี่มองไม่เห็น โอ้ลื่นแป๊บนึงโอ้ยเชี่ยแล้วติดพิษโคตร โคตรเยอะเสียไม่เสียเลือดแต่ติดพิษเยอะมาก พี่เคสพี่เคสเออ
ยืนยืนยืนชนไว้ก่อนยืนชนรี stamina ก่อน
ชนชนอยู่พี่ชนอยู่พี่
<laughs>
โอเค
เออ เดี๋ยวรอคน ไอ้เหี้ยอินเดียนเบียนเบียน
ไอ้ที่มันคับแคบพี่มันคับแคบ ตัวตัวผมบี้แล้ว
<laughs>
ตัวผมแม่งเข้าไปในซอกหินแล้วพี่ เอา โอเคได้พี่ เอาล่ะมันเก็บเชือกได้ป่ะพี่
ไม่ได้ ทุกอย่างใช้ได้ครั้งเดียว
โอ้แย่เลย แม่งไม่แม่งไม่รียูสเลย
แล้วก็มันก็จะเหลือแค่
เฮ้ยพี่พี่
เอ้ยเออลืม
พี่
ไม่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 
โยนทิ้งเข้าไป
กูกูโยน
เฮ้ย
มันเหลือแค่สิบเซน
ไม่ก็เก็บไว้ใช้มันก็ใช้ได้
มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้สิบเซน้
มันใช้ได
มึงจะเอาไปทำอีกอะไรสิบเซน
สิบเซนมันเอาไว้ต่อชีวิตพี่พี่เคยแบบว่าแบบแค่เอื้อมมือเดียวมันไป้ถึงอะพี่
ไม่ได
เออโอ้โหมันเสียเลือดเยอะอยู่เนี่ยแพนโดล่า lunchbox อะไรอะมันมัน open มันอะไรเอ่ยด้วยอะพี่ เอาไว้ใช้ยามจำเอาไว้ใช้แบบฉุกเฉิน ในน้ำร้อน เออเลย <laughs> เกือบเลย
อ่ะคนเป่าเป่าแต่นี้
เอ้ยกับปิบาร่า
เป่าแต่นี้เป่าแต่นี้ เอออ่ะเราโยนแต่ทิ้งเลยมีประโยชน์แค่นั้นแหละ
เรสเออ เอามาลาวามันไหลอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยลาวาขาดหาย อันนี้เราไปทางไหนพี่เข้าเข้าถ้ำหรือว่าไต่ตามหิน มีใครปักอะไรไว้ด้วย
ของที่ไม่ได้สปอนจากผู้เล่นอ่ะมันมีโอกาสพังได้นะ
jumping โอ้แย่แล้วไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอเคแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยหักหักหัก
มันหักได้
โอเคตรงนี้มีที่หลบพี่มันมันไม่ใช่หินมันไม่ใช่หินหนาวโอเคแล้วเราก็จะลองไต่ตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปตกโผล่นู้นน่าจะได้มั้ง เออ คืนสิวะเออ ขึ้นมาพี่ ครส
โอ้โหอย่างไกล
แก๊ส เออ
ชิบหาย
พี่ผมด้วยพี่โอเค
<laughs> ไม่ได้ว่ะคน ไม่รอด
เอ้ยทำไมผมเออชิบหายแล้ว โอ้ย เออ
เฮ้ยคนคนรีบรีบลุกรีบลุกรีบลุก
ลุกไม่ได้
ชิบหาย ไอ้คน
เออ โอ้ โอ้ กลับกลับมาแล้วพี่เอาเอาไงต่อพี่
ไม่ ไอ้เหี้ยไม่ <laughs> ไม่ธรรมดาแล้วพี่
มันไปไม่ได้แล้วพี่
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ยโอ้
พี่อยู่ไหน
กูตายกูตาย
ไอเชียนตีนโอ้ย เดี๋ยว พี่พี่อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นด้วยเมื่อกี้ต้นไม้บัง ปาล์มอยู่ไหนพี่พี่ตกไปตรงไหน ไอเชียเอ้ยทำไงดีวะเนี่ยกู อ้าวพี่ปาพี่
เอากูตายแล้วกลายเป็นผีมาหลอกมึงแล้วเนี่ย
พี่ไอ้สเกลให้หน่อยพี่
ระวังนะระวังเหวเหวเหว
เฮ้ยช่า
เฮ้ยมีกระเป๋าอยู่ข้างหลังข้างหลังของกูเต็มเลย
โอ้โหขอบคุณมาก ไอ้เกียร์เอเนจีดิ้ง ผมจะไปชุบพี่ที่ไป ที่ปลายทางเองพี่
กูว่าทางนี้ไปไม่ได้ออกขวาเลยออกขวาเลย
เออไหล ไปเลยแล้วกัน
เอาชิป
ฮึบ
เออเออสวย ขวาขวา
ขวายาวพี่ขวายาว
มาปีนอันนี้ปีนอันนี้
เออเออเออ
ยืนดีก่อนยืนดีก่อน
ตรงนั้นมันมันเหยียบได้ปะ
ข้างบนอีกนิดนึงเหยียบได้ละอีกนิดนึงบนบนบน
เออ ไอ้เฮ้
ไอ้สัตว์มึงรีบ spacebar
ย ไอ้เหี้ยแม่งหมด
ไอ้เหี้ยหมอกมาแล้วไอ้ก้น
หมอกไหนโอ้ my god
เนี่ยตีนมึง
อย่าเล่าแป๊บนึงเอาไงดีอะพี่โอ้
เมื่อกี้แหละทางเมื่อกี้แหละ
โอ้ ไอพี่ผมหมดแล้วพี่ อ่า
กินเพนโดล่ากินเพนโดล่า
แพนโดล่าแพนโดล่า แพนโดล่า เออ
เออ
ไป ไป
ไม่ทัน
ไปไหน
อีกนิดเดียว
ไปไหน หมดเลย ไอ้เหี้ยเชือก
เอติลบเอติลบเอติลบ
เชือก เชือก
สกอร์เมาส์ขึ้นสกอร์เมาส์ขึ้น
เชือกเป็นเชือกไอ้เหี้ยเอ้ยกูไหลไปไหนเนี่ย
แล้วกดอี นั่นแหละโชคชะตามึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแค่นี้เองเหรอเนี่ย สิบเซน
ลาก่อน
สิบเซน แม่งเอ้ยกูยอมตายก็ได้ไอ้เหี้ย ไปแล้ว โอ้ยกูกิ้งไปถึงไหนเลยเนี่ย โอ้ย ไอไออันนั้นคืออะไรอ่ะหุ้นหุ้นร่วงเหรอหรืออะไร แล้วก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับเกมนี้นะครับแม่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับก็คลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับฝากติดตามเส้นทางการเดินทางของสองพี่น้องด้วยนะครับโอเคผมวันนี้ผมไปก่อนนะครับโชคดีครับทุกคน